กาดขาว ก็มีผักกวางตุ้ง แล้วก็มี ขึ้นช่ายนะคะ แล้วเนื้อสัตว์เราก็จะมี <laughs> เป็นมื้อ ท้ายสุดสุดท้ายนะคะของการกินเจกาดขาว ก็มีผักกวางตุ้ง แล้วก็มี ขึ้นช่ายนะคะ แล้วเนื้อสัตว์เราก็จะมี <laughs> น้ำซุปเป็นรสต้มยำนะคะน้ำซุปเป็นรสต้มยำนะคะชาบูเจ ใส่นะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่เป็น ในคลิปนี้ก็จะขอจบก่อนนะคะเดี๋ยวรอให้เดือดนะคะพบกันใหม่เราก็ ไม่ได้กินเจแล้วนะคะพรุ่งนี้เนาะ วันนี้ก็เลยมาทำชาบูเจกินกันนะคะเป็นรสต้มยำนะคะ ก็เป็นไส้กรอกเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นเหมือนกันนะคะเป็นไส้กรอกก็มีไอ้ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้มยำเจนะคะนี่ค่ะกำลังเดือดเลยนะคะ ผักเราก็จะเป็นผักบุ้งนะคะมีกะหล่ำ แล้วก็มีผักกาดขาว ก็มีผักกวางตุ้งแล้วก็มี ขึ้นช่ายนะคะ แล้วเนื้อสัตว์เราก็จะมี <laughs> ต้มยำแซ่บๆเลยนะคะต้มยำ ต้มยำแซ่บๆเลยนะคะทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆต้มยำแซ่บๆเลย โอเคต้มยำเจนะคะนี่ค่ะกำลังเดือดเลยนะคะ ผักเราก็จะเป็นผักบุ้งนะคะมีกะหล่ำ แล้วก็มีผักนี่ค่ะเป็นไส้กรอกเป็นบาโลน่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะคะนี่ค่ะ เครื่องเราก็จะมีแค่นี้นะคะเป็น ชาบูจา นี่ค่ะเดี๋ยวรอรอน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดก็พร้อมทานเลยค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็ อ่า ของวิลวันพุทธรักษานะคะสวัสดีค่ะ เส้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ อ่า นี่ค่ะถ้าเรากลัวไม่อิ่มเราก็ใส่เป็นใช้เป็นเส้น หมี่อย่างนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวปิดฝานะคะโอเคก็เริ่มเดือดแล้วนะคะน้ำเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่กันนะคะเราจะมาใส่ เป็นไส้กรอกนะคะแล้วก็บาโลน่านะคะ เราก็ ไม่ได้กินเจแล้วนะคะพรุ่งนี้เนาะ วันนี้ก็เลยมาทำชาบูเจกินกันนะคะเป็นรสต้มยำนะคะ เส้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ อ่านะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะวันศุกร์นะคะก็เทศกาลกินเจก็สิ้นสุดนะคะพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะส่งเจ้ากันแล้วนะคะส่งเจ้าแล้วก็ ไม่ได้กินเจแล้วนะคะพรุ่งนี้เนาะ วันนี้ก็เลยมาทำชาบูเจกินกันนะคะเป็นรสต้มยำนะคะ เป็นธัญพืชเนาะนี่ค่ะวัตถุดิบนะคะก็จะทำมาจากถั่วลันเตาเนาะที่เขาเขียนไว้ข้างซองนะคะ นี่ค่ะใส่ไปเลยนะคะนะสวัสดีค่ะวันนี้เรามากิน หม้อ หม้อไฟเนาะชาบูมากินชาบูกันนะคะชาบูต้มยำนะคะก็มีไอ้ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เจนะคะชาบูเจมื้อ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการกินเจนะคะพรุ่งนี้เราก็จะไม่ได้กินแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นชาบูเจนะคะมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆชาบูเจนะคะ ออกชาบูกันนะคะชาบูเจนะคะชาบูเจนะคะมาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะชาบูเจนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะน้ำไส้กรอกนี้ก็ทำมาจากถั่วนะคะ วัตถุดิบมาจากถั่วลันเตานะคะเป็นถั่วลันเตาแล้วก็เป็นถั่วนะคะ เป็นถั่วสวัสดีค่ะวันนี้เรามากิน หม้อ หม้อไฟเนาะชาบู มากินชาบูกันนะคะชาบูต้มยำนะคะไส้กรอกลงไปนะคะ นี่ค่ะไส้กรอกลงไปนะคะ เป็นไส้กรอก ไส้กรอกแล้วก็อันนี้เราก็จะมีเป็นเส้นอ่าเส้นหมี่นะคะนี่ค่ะเป็นเส้นหมี่นะคะ นี่ค่ะน่าทานไหมคะเดี๋ยววันนี้เราจะมากินหม้อหม้อไม่ใช่เนื้อสัตว์เป็นเป็ดเอ่อโปรตีนเนาะเป็นโปรตีนนะคะ นี่ค่ะก็เป็นบาโรน่านะคะบาโรน่าพริกมีไส้กรอกแล้วต้มยำแซ่บๆเลยนะคะต้มยำ ต้มยำแซ่บๆเลยนะคะทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆต้มยำแซ่บๆเลยโอ้กินเส้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ อ่าออกชาบูกันนะคะชาบูเจนะคะชาบูเจนะคะมาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะชาบูเจนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะน้ำน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำนะคะไอ้น้ำเดือดเดี๋ยวเราจะใส่ วัตถุดิบนะคะวัตถุดิบหลักเราเนาะก็นี่ที่เห็นเลยนะสวัสดีค่ะวันนี้เรามากิน หม้อ หม้อไฟเนาะชาบูมากินชาบูกันนะคะชาบูต้มยำนะคะ ไม่ใช่เนื้อสัตว์เป็นเป็ดเอ่อโปรตีนเนาะเป็นโปรตีนนะคะ นี่ค่ะก็เป็นบาโรน่านะคะบาโรน่าพริกมีไส้กรอกแล้ว เดี๋ยวรอเดือดนะคะ เดือดเลยนะคะน่าทานไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอรอน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดก็พร้อมทานเลยค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็เราก็ ไม่ได้กินเจแล้วนะคะพรุ่งนี้เนาะ วันนี้ก็เลยมาทำชาบูเจกินกันนะคะเป็นรสต้มยำนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำนะคะไอ้น้ำเดือดเดี๋ยวเราจะใส่ วัตถุดิบนะคะวัตถุดิบหลักเราเนาะก็นี่ที่เห็นเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะวันศุกร์นะคะก็เทศกาลกินเจก็สิ้นสุดนะคะพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะส่งเจ้ากันแล้วนะคะส่งเจ้าคลิปนี้ก็จะขอจบก่อนนะคะเดี๋ยวรอให้เดือดนะคะพบกันใหม่ไส้กรอกนี้ก็ทำมาจากถั่วนะคะ วัตถุดิบมาจากถั่วลันเตานะคะเป็นถั่วลันเตาแล้วก็เป็นถั่วนะคะ เป็นถั่วไม่ใช่เนื้อสัตว์เป็นเป็น โปรตีนเนาะเป็นโปรตีนนะคะ นี่ค่ะก็เป็นบาโรน่านะคะบาโรน่าพริกมีไส้กรอกแล้ว เดี๋ยวรอเดือดนะคะเดือดเลยนะคะน่าทานไหมคะนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะวันศุกร์นะคะก็เทศกาลกินเจก็สิ้นสุดนะคะพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะส่งเจ้ากันแล้วนะคะส่งเจ้าไส้กรอกนี้ก็ทำมาจากถั่วนะคะ วัตถุดิบมาจากถั่วลันเตานะคะเป็นถั่วลันเตาแล้วก็เป็นถั่วนะคะ เป็นถั่วนะเป็นธัญพืชเนาะนี่ค่ะวัตถุดิบนะคะก็จะทำมาจากถั่วลันเตาเนาะที่เขาเขียนไว้ข้างซองนะคะ นี่ค่ะใส่ไปเลยนะคะนะ อ่า ของวิลวันพุทธรักษานะคะ สวัสดีค่ะ เป็นธัญพืชเนาะนี่ค่ะวัตถุดิบนะคะก็จะทำมาจากถั่วลันเตาเนาะที่เขาเขียนไว้ข้างซองนะคะ นี่ค่ะใส่ไปเลยนะคะนะเราก็ ไม่ได้กินเจแล้วนะคะพรุ่งนี้เนาะ วันนี้ก็เลยมาทำชาบูเจกินกันนะคะเป็นรสต้มยำนะคะ นะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะวันศุกร์นะคะก็เทศกาลกินเจก็สิ้นสุดนะคะพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะส่งเจ้ากันแล้วนะคะส่งเจ้านี่ค่ะเป็นไส้กรอกเป็นบาโลน่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะคะนี่ค่ะ เครื่องเราก็จะมีแค่นี้นะคะเป็น ชาบูเจคลิปหน้านะคะ หม้อชาบูชาบูเจนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันพบกันใหม่คลิปหน้าก็มีไอ้ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอเดือดนะคะเดือดเลยนะคะน่าทานไหมคะนะคะเส้นหมี่นะเส้นหมี่นะคะแล้วก็เป็นอ่าเป็นไส้กรอกนะคะบาโลน่านะคะแล้วก็เป็นผักนะคะผักผักก็มีหลากหลายชนิดนะคะเป็นธัญพืชเนาะนี่ค่ะวัตถุดิบนะคะก็จะทำมาจากถั่วลันเตาเนาะที่เขาเขียนไว้ข้างซองนะคะ นี่ค่ะใส่ไปเลยนะคะนะนี่ค่ะถ้าเรากลัวไม่อิ่มเราก็ใส่เป็นใช้เป็นเส้น หมี่อย่างนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวปิดฝานะคะโอเค นี่ค่ะเดี๋ยวรอรอน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดก็พร้อมทานเลยค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็ทานไหมคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆนี่น่าทานไหมคะใส่ไส้กรอก นี่ค่ะโอเคเดี๋ยวเราก็ใส่ผักนะคะ ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใส่ผักเลย คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะ อ่า ของวิลวันพุทธรักษานะคะ สวัสดีค่ะ ทานไหมคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะบาโลน่านะคะแล้วก็เป็นผักนะคะผักผักก็มีหลากหลายชนิดนะคะนะเป็นธัญพืชเนาะนี่ค่ะวัตถุดิบนะคะก็จะทำมาจากถั่วลันเตาเนาะที่เขาเขียนไว้ข้างซองนะคะ นี่ค่ะใส่ไปเลยนะคะนะนี่ค่ะถ้าเรากลัวไม่อิ่มเราก็ใส่เป็นใช้เป็นเส้น หมี่อย่างนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวปิดฝานะคะโอเค นี่ค่ะเดี๋ยวรอรอน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดก็พร้อมทานเลยค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็ทานไหมคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆนี่น่าทานไหมคะใส่ไส้กรอก นี่ค่ะโอเคเดี๋ยวเราก็ใส่ผักนะคะ ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใส่ผักเลย คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะ อ่า ของวิลวันพุทธรักษานะคะ สวัสดีค่ะ ทานไหมคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะ